ก็เราคิดว่าเราจะเปิดด้วยการ
ค่ะ
ร่วมกันทำงานศิลปะ มีเขียนรูป มีดนตรี แล้วก็มีบทกวี เพราะว่า ต้องการสื่อให้เห็นว่า ศิลปะ ทั้งผองส่องทางกัน
ค่ะ
เป็นคำของอาจารย์ ดร.เจตนานาควัชระถ้าว่าศิลปะทั้งผองส่องทางกัน ไม่ว่าจะเป็นดนตรี กวี
และสิ
หรือจิตรกรรม เป็นเรื่องอันเดียวกัน คือมาจากใจเหมือนกัน ผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ คนที่ทำงานศิลปะจะรู้ดีว่า เราทำงานด้วยความรู้สึก ทำงานด้วยความนึก ทำงานด้วยความคิด ทั้งรู้สึกนึกคิดเนี่ยเป็นองค์รวมของปัญญา ฉะนั้นถ้าเราทำได้ทั้งสามส่วน เราจะได้ประจักษ์ชัดว่า ชีวิตนี้มันสมบูรณ์ได้ จริงๆนะ ถ้ามีความรู้สึก มีความนึก และมีความคิด ได้สัดส่วนซึ่งกันและกัน ก็ขอเปิดด้วยการแสดง ดนตรีกวีศิลป์ครับ
ครับในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ประธานพิธีนะครับได้ร่ายบทกวี
ขอบคุณครับ
และก็อาจารย์วินัยปาริปูก็จะ วาดภาพแล้วมิสเตอร์คาวกับหมูนินก็จะเป่าแซกโซโฟน
เป่าแซกโซโฟน ค่ะ
เป็นการเริ่มต้นเปิดงานรักษ์ป่าน่านเต๊อะและ ดนตรีกวีศิลป์โดยท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ โอ้สุดยอดจริงๆครับ
ค่ะ
โอ้โห อะไรที่ไม่เคยเห็นก็เพิ่งเคยเห็น
เห็นกันที่นี่วันนี้
ผม อายุ60กว่าแล้ววันนี้ใครจะให้อาจารย์นะครับนวรัตน์ได้อ่านอาจารย์ต้องอ่านครับผมไม่บังอาจเพราะว่าอาจารย์เป็นคนสรรสร้างบทกวีนี้ให้อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ธรรมนามิได้อ่าน
ครับครับครับ ครับครับครับ ครับ <laughs> นี่เป็นครั้งแรกนะ <laughs> ครับ เป็นโคลงสี่สุภาพครับเพราะว่าทางเหนือนี่เรานิยมโคลงกันมากกว่าคลอน นี่เป็นโคลงกระทู้ หอศิลป์ริมน่านวินัยปราบริปู หอศิลป์ริมน่านสร้างสรรพศิลป์ ศิลป์ประดับแผ่นดินดอกแก้ว ริมน่านร่มธรณินอาณาจักร น่านหนึ่งน้ำเพชรแพรวผ่องแก้วพกายสมัย วินัยวิริยภาพด้วยศักดา ปราบริปูสกุลพลานุภาพพร้อม ริเริ่มประเดิมประดาประดับถิ่น ปูชนียชนน้อม น่านน้ำมณีเหนือ
ครับ
น่านน้ำมณีเหนือ
ขอเสียงตบมือครับกราบคารวะศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปี
ขอบคุณครับ
2536 ท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ผมสัมภาษณ์นิดหนึ่งนะครับจานิน
จะได้รู้
ดนตรีที่บรรเลงมิสเตอร์คาเนี่ยเป็นดนตรีสไตล์ไหน
ขอบคุณมากครับผม เป็นสไตล์ improvise ครับ
improvise นะครับนี่คือการแสดงออกว่าภาษาและเชื้อชาติ เรื่องดนตรีนั้นเชื่อไหมครับ ทั้งคู่กำลังเจอเมื่อเย็นเนี่ย เจอกันเมื่อเย็นจริงๆครับทั้งมิสเตอร์คาแล้วก็มูนินก็บรรเลงออกมาในสไตล์ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เป็นแรงดลใจให้อาจารย์วินัยอาจารย์วินัยไม่ทราบว่าอาจารย์จาวรัตน์ท่านประพันธ์อะไร แต่ฟังจากเสียงดนตรี อยากทราบอาจารย์วินัยว่าภาพที่ออกมาเนี่ย อะไรเป็นอะไรให้พวกเรานิดนึงจากจิตใจของท่านนะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสได้อธิบาย เพราะงาน abstract เนี่ยผมเพิ่งแสดงไปศิลปะนามธรรมเป็นปัญหาอยู่แล้วครับ คือเรา ดูงานเรามักจะมีปัญหาเสียงที่ดูไม่รู้เรื่องจะเป็นปัญหานะแต่เพลงแซกโซโฟนเมื่อกี้ไพเราะมากนะครับเราไม่เห็นมีปัญหากับหูเลย <laughs> นะครับอันนี้ปัญหาของคนเราปัญหาก็คือเราได้ยินอะไรที่กับหูน่ะเราไม่เคยมีตำหนิแล้วเราไม่มีขัดเพราะอะไรเพราะความกลมกลืนของน้ำหนักเสียงสูงต่ำแต่ว่าสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยกับสิ่งที่เราเห็นนะครับความหลากสีเมื่อกี้ผมก็นึกนะฮะตามนั้นผมก็คล้อยตามอารมณ์ของแซกโซโฟนผมก็เล่นงานตามจังหวะของสี ของลีลาเส้นแล้วก็น้ำหนักสีที่เราเพิ่มไป นะฮะตอนนั้นผมนึกถึงเรื่องของจังหวะของต้นไม้กิ่งไม้ใบไม้ที่ผมสัมผัสทุกวันทุกวันขณะเดียวกันผมก็นะฮะเหมือนกับที่อาจารย์ สร้างปฏิภาณกวีแล้วทั้งสองคนก็เพิ่งรู้จักตอนเย็นก็คือปฏิภาณของด้านดนตรีครับ improvisation กันนะครับขอขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสได้อธิบายครับ
ครับ
ผมขอกราบขอบพระคุณอาจารย์นวรัตน์และก็เพื่อนนะฮะคานและก็น้องหมูนินนะครับผมกราบขอบพระคุณมากครับ